Happy ending บ่ว่าซั่น สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ป้า ketty จากช่อง ketty บักตู้หลงคอก มาพบพ้อพี่น้องในมื้อลมลม ยังลมยังแดดอยู่หกโมงครึ่งแล้วแต่ว่าแดดจัดขออนุญาตใส่แว่นตาเด้อพี่น้องเด้อแดดส่องหน้าใส่แว่นตาบังตีนกาไว้จักคราวก่อนพี่น้อง อันมื้อนี้มื้อลมแรงสิมาเว้าเรื่อง dark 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 อะบ่แม่นดออากอเดะเป็นใดเป็นอิหยังคือว่าเว้าเรื่อง dark dark ในงานที่ป้า ketty เฮ็ดอยู่ก็คืองานนวดนี่เนาะมันมีเรื่อง dark dark เกิดขึ้น เลยสิมาเว้าสู่ฟัง คลิปที่แล้วเว้าว่าไทยไทย massage นี่นวดไทยนี่ โอ้ย มีแต่คนมัก คนส่วนใหญ่มักว่าซั่นเถาะมาเว้าอีกมุมหนึ่งของนวดไทยเด้อบัดทีนี้ มันสิดีคักดีแน่ปานนั้นติมีแต่แนวดีๆติ ก็เลยว่าเออ มันมีแนว มันมีแนวบ่ดีก็มี คืออิหยังว่าติ อาทิตย์ที่แล้วอั่นป้า ketty เฮ็ดงานแล้วแล้วก็มานั่งพักผ่อนนี่ล่ะออฟฟิศป้า ketty นี่ล่ะ คนก็คนก็ร่อยหรอแล้วป้า ketty มานั่งเล่น อันโทรศัพท์ง้องแง้งง้องแง้งพักผ่อนนั่นเถาะเซามีแรงเมื่อยล้าหลายก็ได้บัดนี้โอ้พี่น้องลม อันจั่งใดวะมีผู้ชายผู้หนึ่งมานึกว่าแม่นเขาเจ้าว่ายน้ำแล้วเขาเจ้าสิเตรียมเก็บของกลับบ้านเราก็บ่ได้สนใจก็เห็นพอวับๆแวบๆย่างเข้ามา อันมาถามว่า เธอเฮ็ดงานนวดบ่ว่าซั้นก็เลยว่าก็เลยเงยขึ้นก็เลยบอกว่า แม่นเฮ็ดอยู่ เธอสินวดติ เธอเฮ็ดแบบอั่น happy ending บ่ว่าซั้นฮะบ่บ่ได้เฮ็ด อั่นคันเธอสินวดเธอก็นี่ออฟฟิศฉันบ่บ่ฉันบ่นวดแบบนี้ ฉันอยากนวดแบบ happy ending พะนะ โอ๊ยบ่ดอกบ่บ่เฮ็ดดอกจ้าก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยเว้านำเขาดีดีล่ะ เขาก็เลยไป ผู้ลางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะบ่ได้อยู่ในวงการนี่ก็สิบ่เข้าใจว่านวดแบบ happy นวดแบบ happy ending หรือว่านวดกับ happy ending มันเป็นอิหยังว่าซั้นเดะเว้าสู่ฟังเข้าสู่วงการใหม่ใหม่ปีแรกแรกขออนุญาตเด้อเทิงลมเทิงอยากเว้าบัดทีนี้ อันไปถามคนถามไปถามมาจั่งใดว่าไปถามถูกกลุ่มหนึ่งทรงหนุ่มสาวอยู่ มันก็ถะมันก็เลยว่า นวดเหรอ นวดแบบว่า happy ending ไหม แล้วมันก็ขำกันคิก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 ไอ้พุ้ยอะไรตอนแรกก็สะกิดใจว่ามันเว้าหยังวะบ่เข้าใจนะ เข้าวงการใหม่ๆอ่อนต่อโลกอะนะป้า ketty อ่อนต่อโลกบัดทีนี้ผู้หญิงอั่นมันเลยตีหลังไว้ป้า ketty ก็เลย get ทันทีเลยว่าซั่นเถาะอ๋อหมู่ห่าสูบัดทีนี้ เอ้าเครียดให้เขาแหมที่แบบป๊าดมึงดูถูกกูติวะในใจดอกหวาบ่กล้าเว้าออกมาดอกปาดโธ่กูย่างเหี่ยแตกเหี่ยแตนมึงสิมาถามเครียดให้เขาปรากฏว่า โอ๊ย อันคลิปที่แล้วว่าอยากแปะธงชาติไทยไว้หน้าหน้าผากนี่เลิกล้มความตั้งใจแล้วบ่อยากแปะอิหยังแล้วซั้นเดะป้า ketty ก็ถอดใจเดะบัดนี้พอเฮ็ดโดนไปโดนไปโดนไปมันก็มีคนถามเว้าแนวนี้บ่แบบว่า นวดอย่างอื่นด้วยไหม มีบ่ขนาดออฟฟิศป้า ketty นี่ open ขนาดเดะก็ยังมีคนถามว่าเถาะแต่ว่าคนที่ถามน่ะบ่นวดดอกเว้าซื่อๆคนที่เขาเจ้านวดนวดจริงๆน่ะเขาบ่เว้าดอกบัดทีนี้อั่นหลังๆมาติซั้นมีผู้ใดเว้าแนวนี้ก็บอกว่า ฉันสินวดให้เธอดีที่สุด เธอสิ happy บ่ happy อีกเรื่องหนึ่งของเธอ มันก็แล้วไป มันก็บ่เป็นหยัง มีกรณีหนึ่ง มาวัยกลางคนแล้วล่ะ พอเราไปถามเพิ่นบอกว่า ซุมผู้ชายซุมหยังบ่ปากเดะ ซุมผู้ อืม สาวผู้หญิงผู้หนึ่งบอกว่าเฮ็ดหน้าตาใส่เราพร้อมแล้วบอกว่า happy ending ด้วยไหม แบบแบบว่าจั่งซี้นะ นางคือสิมีปมบ่ก็เลย ก็เลยว่า เธอไม่นวดก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องไม่ต้อง เธอจะไม่นวดก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้ ก็เลยว่าจั่งซี้แต่คันพ้อซุมวัยรุ่นซุมหยังผู้ใดกวนก็ นวดไอ้นั่นด้วยไหม มีบ่ถามถูก อ่าด้วยความที่เราเฮ็ดงานนวดนี่มันถึงเนื้อถึงตัวมันได้ซูนคิงกันว่าซั่นเถาะเพราะฉะนั้นนี่ มันอาจสิมีกรณีที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดเกาะฮึ ถูกแทะโลมด้วยวาจา ถูกแทะโลมด้วยวาจา แก้ปัญหาจั่งใดติ ทุกมื้อนี้ก็เว้ามาก็ตอบกลับ บ่ได้ไปหัวซาเขาดอก ก็เว้าตอบกลับ มึงโจกกิ้งมา มึงตลกมาก็ตลกกลับ บัดนี้นวดไอ้นั่นด้วยไหม นวดไอ้เนี่ย ทำท่าเฮ็ดง่องๆแง็กๆ อันตรงเป้าก็เลยว่า อะ ถอดกางเกงออกตอนนี้ คันเจ้ากล้าถอดข้อยก็สิกล้านวด อุ๊ย ฉันล้อเล่น ว่าซั้น บัดสุดท้าย เราต้องทันเขา เขาจั่งค่อยสิเซา บัดทีนี้ยามเราไปเว้าให้ลูกค้าเราฟัง ลูกค้าที่แบบว่า ซุมที่เรานวดให้ฟัง เมื่อกี้ฉันโดนว่ามาอะไรเงี้ย หือ ทำไมไม่ตบเขาเลย พู้นเดะ ลูกค้าว่า ตบจั่งใดล่ะ โดนประจำ โดนอยู่เรื่อยๆ แต่ว่า เออ เราก็เข้าใจเขาเนาะว่าเขาเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มา แต่ว่าออฟฟิศป้า ketty มันสิไปเฮ็ดอิหยังได้ล่ะ open ขนาดเนี้ย แม่นบ่ล่ะ ถามว่าเคยบ่ เคยไปนวดอยู่ร้านแบบเจอเหตุการณ์นี้บ่ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อ เคยไปรับจ็อบอยู่ร้านบ่ บัดนี้พอเราเข้าไปนวด ร้านมันก็เป็นม่าน ม่านกั้นระหว่างเตียงสองเตียง อันพอเข้าไปลูกค้าบอกว่า แค่นี้เหรอ มีแค่ปิดแค่นี้เหรอ ใช่ no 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 อันใส่เสื้อผ้าตุ้งๆๆออกไปเลย เจ้านายถามว่า เกิดอะไรขึ้น บ่รู้คือกัน บอกเลาว่า เลาถามว่า แค่นี้เหรอ มีเตียงมีแค่นี้เหรอ ก็เลยว่า แค่นี้ มีแค่นี้ แล้วก็ถ้าได้นวดก็นอนลง เลาไปเลย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ บ่ให้โอกาสฉันอธิบายหยังเลย ไปเลย ออดหลอดเลย สร้างเลาแหล้ว เออ สร้างเลาว่าซั้น นี่ล่ะพี่น้อง งานนวด มัน มันเป็นงานถึงเนื้อถึงตัว เพราะฉะนั้นก็ถูก ก็ถูก อ่า แทะโลมด้วยวาจา แต่มัน มันมีเคสหนึ่งว่ะ เคยไปนวด นวดแล้วแล้ว อั่น เคย เคย เออ เป็น เคยชวนไปนวดอยู่โรงแรม เออ ฉันไม่ชอบแดดแดด มาใหม่ใหม่ก็ซื่อเนาะ เออ นวดอย่างเดียวนะ เออ ๆ นวดอย่างเดียว นวด ไปนวดจริงๆ นวดแล้ว แต่ว่าบ่สบายใจดอก นวด นวดแล้วแล้วปุ๊บครบชั่วโมง โอ๊ย ปานใดสิครบชั่วโมงน้อ ใจวิ่งใจวอนอยู่ นวดปุ๊บแล้วก็จ่ายเงิน เลาก็บอกว่า ทำอย่างอื่นด้วยไหม ว่าซั้น ก็เลยบอกว่า บ่ดอก นวดอย่างเดียว บ๊ายบาย แล่นออกจากห้องแทบบ่ทัน ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ขอปณิธานเลยว่า ฉันจะไม่ไปนวดที่โรงแรม ยกเว้นกรณีที่ว่าเป็นครอบครัว เป็นผัวเมีย หรือบ่เป็นหมู่พวก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ป้า ketty ก็เห็นทุกรูปแบบคนทุกสไตล์ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย โอ๊ย ลม ก็ ก็ต้องเอาตัวให้มันรอด ตอบโต้ให้มันทัน แล้วก็บ่ต้องไปเครียดให้เขาหรอก ทีแรกก็เครียดให้เขาแล้วบ่รู้เรื่อง บาดทีนี้ โอ๊ย บ่เครียด ตอบโต้เฉย ก็นวดอย่างเดียว เนาะ ป้า ketty ก็นวดอย่างเดียวล่ะค่ะ ป้า ketty เฒ่าแล้ว สิไปเฮ็ดหยังได้ ป้า ketty บัดนี้วัยรุ่นเนาะ มันบ่แม่นแต่ผู้เฒ่าผู้หยังเดะสิว่า ถามว่านวด happy ending บ่ วัยรุ่นก็ วัยรุ่นก็ถามเดะเดี๋ยวนี้ เอามาลมคักแท้ วัยรุ่นก็ถามกันแล้ว โอ๊ย ยายเฒ่าแล้วล่ะเอ้ย อย่าพายายไปเถาะ บักหล่าไปหาผู้สาวเอาพู้น สิมาพายายไปนวดอิหยัง happy ending งึดตายเลย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะที่ป้า ketty พบพ้อก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่างานนวดอะมันก็มีเรื่อง dark dark อยู่ แต่ว่าเราอะยึดมั่นในวิชาชีพของเรา เราก็ เราก็เลยไม่อยากจะทำอะไรให้ ให้มันวิชาชีพมันเศร้าหมองพี่น้อง ป้า ketty ก็เลยยอมมาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ทีนต่อไป ซั้นดอกหวา ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาฟัง มาฟังอั่น ผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง เว้าประสบการณ์สู่ฟังเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ป้า ketty ดีใจดีใจ แต่ว่าก็อยากให้คนที่มาฟังนั้นได้รับประโยชน์ ได้รับความเพลิดเพลิน ป้า ketty สิพัฒนาต่อไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยลมๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย